รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ซีวสตูดิโอร่วมกับบริษัทคิวพีบุ๊คครับ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ มาพบกับผมคิวพีบุ๊คคลับนะฮะ ก็วันนี้ผมก็ จะนำเครื่องดื่มมาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ นั่นก็คือเครื่องดื่ม คาแรคเตอร์ ดริ้ง TOYA นะฮะ อ่าก็จะเห็นพี่เจดรีวิวทอยเขารีวิวไปแล้วนะฮะ ของที่พี่เจดรีวิวทอยก็จะเป็น Kamen Rider X นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ นะครับพี่เจดรีวิวทอยจะรีวิวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะฮะเกี่ยวกับ Kamen Rider วี หนึ่ง นี่ก็จะเป็นรูปเข็มขัดนะฮะ เข็มขัด อืม รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะ เดี๋ยว แล้วก็รสชาติสีจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูนะ อ่ะ แก้วนะ ก็จะแกะเลยนะ โอ้ my god ก็จะเทนะ ว้าว เทแค่นี้ก่อนนะครับ ว้าว สีมันเป็นสีฟ้านะคะ โอ้ ลองชิมนะ รสชาติเหมือนองุ่นนะฮะ เออผมก็ จะค่อยๆกินเจ้านี่นะคะ ว่า กินจะหมดแล้วก็เก็บกระป๋องไว้นะคะ เพราะว่าผมจะซื้อกินให้หมดทุกนี่เลยจนกว่ามันจะมาแต่ละตัว เพราะว่า ผมจะสะสมกระป๋องมันนะคะ นี่ เจ้านี่คาเมนไรเดอร์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็กินไปหมดแล้ว เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยนะฮะ อ่า อ่า ก็ตามที่พี่เจดรีวิวทอยบอกนะคะ ว่า ใครมีเซเว่นใกล้บ้านก็เดินไปซื้อได้นะคะ ก็ มีขายทั่วประเทศแล้ว อืม นี่ อืม เอ่อ นี่ก็จะเป็นเข็มขัดนะคะ ของ Mask Rider Kamen Rider วันนะคะ <coughs> ก็จะเป็นเข็มขัดนะคะ ก็จะทำการฟุ่ม แปลงร่างแบบนี้ เราก็จะแปลงร่างเลยนะนี่ ก็ขอจบการ ถ่ายคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ